ผมก็อยู่กับคุณนุชนิด
อยู่กับช่อง
กับช่อง
ตามภู
ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง
นุช ธามภูมิ
เมื่อกี้คลิปอยู่หลายคลิปเลยทุกคน กับนี่โทรศัพท์ของผม ต้องจับแบบไหนอะของนุชโทรศัพท์นุชมันคลิปหยุดเองมันเหมือนมันรัวละจับแบบนี้นะนุช เวลาปั่นจักรยานไม่รู้จะปั่นยังไงดี
ปั่นมือเดียว
ฮะ
ปั่นมือเดียว
ที่ตั้งโทรศัพท์ก็ไม่มีอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ต้องตั้ง
แนะนำพ่อรถไถกับแฮนด์บิดรถเงี้ยเม่นเม่นเม่นเนี่ยแฮนด์บิดรถ กับท่อรถไถ เอาเดี๋ยวทดสอบให้ดู ถือกล้องของพี่ด้วย ถือไว้นะแหละ อย่าไปแตะปุ่มสีแดงนะ อย่างแรงอะครับ ไปเอารถดุกดิกอ้อยหน่อย ขอเคลียร์ตังก่อน เตะไปเลย ไม่จ้ะ
เดียว
ต้องนุชหันไปทางไหนอะ ขอตังค์นู้นไม่ใช่เหรอไปทางนั้นแหละ ต้องพี่อะเนาะ หันไปทางนู้น โอเคถ่ายเลย แรงจริง
ว่าแมงมุม
ฮะ
แมงมุม
แรงจริงทุกคนไม่ไหว คลิปมันอยู่เองนะ มันถอยหลังไม่ได้คันนี้
เอาเหรอ เราต้องทำไม ขอถอยก่อน โอ้ยนะเราหลุด
พ่อบุคลิปอยู่เด้งกันนี่
เดี๋ยวจะเทให้ทุกคนดูนะ ทุกคนต้องจับมือเดียวอ่ะ เพราะอีกมือถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ว้าย แล้ว ชิบหาย ลำบากจังวะ โคตรลำบากนะ ไม่ไหวอ่ะลำบากเกิน ทำไมมันต้องจับแบบนี้อ่ะ เฮ้ยโคตรลำบาก โคตรลำบากเลยทุกคน ลำบากจังวะ แมว ถ่ายคลิปอยู่
ฮัลโหลเมื่อกี้คลิปอืดเพราะว่า
ทุกคน ผมว่าเกือบตกเลย เกือบตกเลยทุกคน เฮีย โอ้ย ต้องหยุดพักตรงนี้ก่อน เมื่อกี้คลิปหยุดเองนะ เดี๋ยวเราจะคิดไปให้บ้าง หยุดแล้ว